สวัสดีครับแฟนๆครับผมเต้ CLASSICCAR CARAVAN นะครับก็เดี๋ยวเปิดคลิปกันตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวจะพากันไปที่งานรถบ้าน ที่ดุสเซลดอร์ฟนะครับเยอรมนีนะครับเป็นงานรถบ้านที่ใหญ่ที่สุด ในโลก มาถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตละ แล้วก็เดินดุมๆมาจนถึง สถานีรถไฟนะครับที่มันอยู่ในสนามบินครับเดี๋ยวเราจะไป ดุสเซลดอร์ฟกันต่อ โอเคครับเราก็มาเปิดคลิปกันอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Caravan Salon ครับที่ เมืองดุสเซลดอร์ฟนะครับประเทศเยอรมัน มาอัปเดต เทคโนโลยีกันหน่อยว่าตอนนี้นี่เขาทำอะไรกันไปถึงไหนแล้วนะครับประชาชนรถบ้านชาวโลก <laughs> งานนี้คาดว่าผู้ผลิตไทยน่าจะมากันครบทุกคนเหมือนเดิมนะเดี๋ยวคงได้เจอกัน ผมน่าจะมาก่อนคนแรกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คันนี้เป็นตัว Class A นะครับ อ่านว่าอะไร Florium หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> คันนี้จะเป็น based on มาจาก Fiat นะครับ Fiat น่าจะเป็นตัว Fiat Ducato นะครับ ที่เป็นตัว cab chassis แล้วก็ยก cab ออกนะครับ แล้วก็ขึ้นหัวใหม่แบบนี้ เราเรียกกันว่า Class A คันนี้เนี่ย ผมว่ามองแล้วนี่เขาให้แสงไฟสวย เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปดู ว่าสวยที่ผมพูดเนี่ยเป็นยังไง นี่เห็นไหม แสงสวยเลยคันนี้ นี่ มุมกล้องมันอาจจะไม่กว้างมาก ให้แสงสวยนะครับคือข้อดีของ Class A คือภายในมันจะใหญ่มากๆเห็นไหมคือพอเป็นแดชบอร์ดแล้วก็เป็นเบาะเนี่ยแล้วก็เป็นโซฟาต่อมาด้วยครัวเสร็จก็ไปท้ายเป็นห้องน้ำนู่นที่นอนเบ้อเร่อเลย นะให้ดูคันนี้หน่อยๆก่อนจริงๆนี่โห งานนี้นี่หลายฮอลมากนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูทั่วๆก่อน เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์โฮมนะครับ based on จาก Benz Sprinter นะครับตัวนี้เป็นขับ2เมื่อกี้ที่ผมเดินผ่านมานี่มีตัวขับ4ด้วยนะ เอกลักษณ์ของแบรนด์นี้คือเฟอร์นิเจอร์กับไฟเนี่ยเขา ผมว่าเขาให้แสงได้ดีนะครับจัดแสงได้สวย ตัว เฟียสนะครับเป็นดูคาโต้ดูหน้าต่างหน้าต่างน่ารักดีนะกลมๆ นี่ดูข้างในเขา มาริบูนะครับ นี่ดูแสง เขาเน้นแสง ที่นอน สวยนะผมว่าสวยจัดแสงจัดไฟได้สวยนี่สไตล์เยอรมันเลยนะ แต่ว่า ถ้าสังเกตเห็นไหมฮะบนหลังคาเนี่ยเขาไม่มีแอร์นะ นี่ห้องน้ำเขา คือรถบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่เน้น แอร์ thank you ไม่เน้นแอร์ไม่เน้น ห้องน้ำ อันนี้ยี่ห้อแมน ยี่ห้อเดียวกับรถบรรทุกนั่นแหละฮะที่บ้านเราเอาไปขายกัน แมนนี่เขาก็ทำรถหลากหลายนะครับ เนี่ย นี่ดู เก่าๆพี่ลึก มันคือสไตล์อะไร ดูไป อันนี้น่าจะเป็นสไตล์ลุยๆหน่อยเนาะ
Dann passt ein Motorrad rein, weil da unten dran eine Verankerungshöhle ist.
อ๋อพับเตียงขึ้นไปแบบนี้นะ มีเซิร์ฟ อันนี้ไว้สายลุยนะครับ ตรงกลางก็ใส่มอเตอร์ไซค์สักคันนะ อันนี้งานนี้ก็น่าสนุก Cargo Clip เดี๋ยวถือ แคตล็อกไปก่อนนะครับน่าจะเป็นตัวที่เขาโชว์นะครับตัวที่ผนังที่เป็นรูๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวจับตัวเกาะนะครับสำหรับอุปกรณ์ ต่อพ่วงทั้งหลาย โอเคมาต่อกันอีกฮอหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นฮอ12จำไม่ได้ว่าเดินมากี่ฮอแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัว Sprinter ที่มี slide out นะครับออกทางด้านท้าย คันนี้อยู่บน น่าจะ Ford F นะครับ Ford ไหมวะ อ๋ออยู่บน Dodge ครับ Dodge Ram รถ Dodge Ram นี่คันเท่าบ้านเลยนะ เมืองไทยน่ามีคนเอาไปขายมั่ง พอมันอยู่บนรถคันใหญ่เนี่ยตัวตู้มันก็ทำได้ใหญ่ ในขณะที่
Hätte ich mal lieber draufstellen, ja.
ดูไม่อะไรแหละดูไม่น่ากลัว พอรถคันใหญ่ตู้ใหญ่ตามก็เป็นสเกลที่ พอใช้ เนี่ยฮะ นี่มันใหญ่จริงๆดูดิ นี่สำหรับสายโหด พ่นสีผนังสีตู้นี่เป็นสีด้านเลยฮะ ดูดิ สำหรับสายโหด คันจึ๋งหนึ่ง ไอ้ตู้นี่ก็จึ๋งด้วย อันนี้น่าจะเป็นตัว ผมเข้าใจว่าไม่น่าจะเป็นงานใหม่นะตัวนี้น่าจะเป็น งานเก่ามาโชว์ความ เก่าอันนี้คือถ้างานยุคเก่านี่ก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ย ไม้เป็นไม้อัด เป็นผิวถ้าเยอรมันเนี่ยมันจะมี ผนังอีกแบบอย่างเงี้ยเป็นผิวอย่างเงี้ยผมไม่รู้เรียกผิวอะไร จะเป็นผนังที่ ดู แข็งแรงเลยล่ะ มันเป็นคาราวานชนิดหนึ่งครับแต่ว่ามันสไลด์ออกมาได้หลายปลอก อันนี้เคยเห็น ในอินเทอร์เน็ตแวบๆนี่เพิ่งเคยเห็นตัวจริงในงานนี้แหละไปดูใกล้ๆกันหน่อยคนรุมเต็มเลย เดี๋ยวจะหามุมที่มันจะ ถ่ายได้เปล่า นี่ ด้านนี้ชัดเจน ก็คือจะเป็น เทรลเลอร์ไม่ได้ใหญ่เนี่ยเทช่วงกลาง แต่ว่าสไลด์ออกไปทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวานะครับอันนี้เป็น track สไลด์ เอากล้องส่องก็ไปหน่อยละกัน นี่แบบนี้ กลมๆไอเดียโคตรดีเลย ตอนจอดนี่กว้างเบ้อเร่อเลยนะ โอเคบูธนี้นะครับก็จะเป็นอีกไอเดียหนึ่งเรียกว่า Tiny House นะครับก็จะเป็นเทรลเลอร์ จะดูเป็นไม้ไม้ไม่ใช่ดูเป็นไม้แล้วนี่ไม้เลยนะ ที่ถามผู้ผลิตเขาบอกว่าอันนี้ไม้จริงนะไม่ใช่วัสดุสังเคราะห์นะครับคือด้านล่างเนี่ยถ้าดูชัสซีเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับ ชัสซีรถคาราวานนี่แหละ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะทำให้มันดูเป็นอารมณ์เหมือนบ้านที่สุดอ่ะ ก็จะเป็น ใช้ไม้ ทำให้มันดูเป็นแบบโรงนาอย่างเงี้ย หน้าตรงหน้าต่างอย่างเงี้ยดูดิ ตามน้องหมาขึ้นไป นี่ ดูไม้สน เข้ามาก็กลิ่นไม้สนชัดเจนแต่ว่าก็ยังมีความเป็น รถบ้านอยู่นะครับใช้อุปกรณ์รถบ้านใช้ตู้เย็นใช้รถบ้านอยู่ ทำออกมาได้พรีเมียมมากๆนะ เลยให้ดูด้านนอก คันใหญ่จนแทบจะดูไม่เป็น คาราวานแล้วเนี่ย ดูประตูดิ คันใหญ่มาก ข้างในก็ กว้างขวางนะครับ คนเข้ามายืนเป็น10คนเลยเนี่ย กว้างขวางมากในห้องน้ำก็
Einen anderen Tisch drauf machen, den man dann größerer Platz beweglich machen kann, da oder da.
เดี๋ยวไปดู ด้านนอกกันต่อ โอเคเดินมาอาคารนี้ก็ <coughs> มาเจอบูธนี้ก่อนเลยฮะ Hobby เขาก็จะมีประวัตินะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ 1967 กันเลย นะครับไล่กันไป เปิ๊บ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 กันไปนู้นแถวยาวไปถึงนู้นนะ ความเป็นมาของเขาเขาก็เนี่ยเล่ามา โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ โคตรโชว์โคตรรถบ้าน อันนี้ก็จะเป็นตระกูลพวก Iveco Unimog ถ้าทรงนี้นี่ที่จีนก็เยอะนะครับ ไปที่จีนรอบที่แล้วก็เพียบเลยนี่ ตระกูล7ทั้งหลายแฟนตระกูล7ทั้งหลายนี่ ดูคันนี้ ซิงเกิลนี่ก็คันใหญ่พอสมควรนะ ตัวนี้ราคาขายในไทยก็3 ล้านกว่าบาทนะมี grey market นำเข้ามา อันนี้ก็เป็นตัวตู้แต่ว่าตัวตู้เขาเนี่ยเป็น2ชั้นที่มันเป็นยกขึ้นไปได้อีก เนี่ย นะมันเป็นปลอกยกขึ้นไปได้อีก เวลาที่ จอด ไปสิเวลาจอดเวลาจอดก็ยกขึ้นนะครับเวลาที่ ใช้งาน ก็กดมันลงมา นะ Vario Mobile เอารถเก๋งน้อยๆเข้าไปได้เลยเอาไปด้วย <laughs> ดูซะก่อน โอ้โห อะไรมันจะสุดขนาดนี้ อยู่เมืองไทยนี่ เรียกว่าสุดประเทศ ผมเห็นดำๆมืดๆนั่นใส่ไฟตับๆนั่นผมว่าลิเธียม น่าทำจริงๆนะแบบนี้ เมืองไทยจดทะเบียนเป็นอะไรวะเนี่ย ถ้า ท่านผู้ใหญ่ในวงการนะครับไม่ต้องในวงการก็ได้ครับท่านผู้ใหญ่ที่อาจจะดูคลิปนี้นะ เนี่ยฮะต่างประเทศ สุดจินตนาการกันทุกอย่าง จินตนาการถึงนะครับ หลักวิศวกรรมทำได้ ผมว่ามันก็ น่าจะเป็นไปได้นะครับกับเมืองไทย อย่างนี้เนี่ยเห็นแบบนี้นี่โอ้โห ผมบอกเลยช่างไทยนี่ หมูเลยล่ะ แต่ปัญหาคือมันไม่รู้จะจดทะเบียนกันท่าไหนอะเด็ เนี่ยเขาทำกันแบบ เอารถที่เป็น หัวลากนะ เอาเครื่องยนต์เอาแชสซีแล้วก็มาขึ้น body กัน ก็คล้ายๆที่เราขึ้นรถบัสนะฮะ รถบัสที่บ้านโป่งก็ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้วัสดุเขาจะ ไฮเกรด กว่า โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นพวก room เต็นท์ rooftop เต็นท์ทั้งหลาย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาแฟนๆไปพบกับงานรถบ้านที่ประเทศไหนกันอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าแฟนๆชอบคลิปประมาณนี้นะครับ ชอบการเดินทางของผมประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานเราด้วยนะครับผม แล้วพบกันที่เมืองไทยครับ